สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับวอลเลย์บอลไทยพ่อใหญ่ซีช็อกนะครับวันนี้มาคุยกันหลังเกมของไทยเจอกับอิตาลีนะครับวันนี้เราก็ขาดขุมกำลังหลักตัวแกร่งนะฮะอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะก็สถานการณ์นะที่ทำข่าวไปก็รู้สึกว่าตึงเครียดนะเพราะว่าเราดาวรุ่งก็ไม่ค่อยโอเคนะจากที่แพ้ญี่ปุ่นมานะทั้งที่มีโอกาสชนะแล้วนะครับก็ร้องห่มร้องไห้แล้วก็มีรุ่นพี่คอยปลอบนะฮะพูดปลุกขวัญและกำลังใจนะเก็บมันไว้เป็นบทเรียนทำให้ได้เหมือนกับวันนี้ที่สนุกมากนะวันนี้ขุมกำลังก็เลยมีการปรับเปลี่ยนนะครับโดยใช้พรพันธ์เกิดปาดนะฮะเป็นมือเซตเหมือนเช่นเดิมและก็มีทัดดาววริศรานะครับพิมพิชยากกรำรวมไปถึงน้องไก่วิมลรัตน์นะครับแล้วก็กัปตันทีมอย่างอัชราพรคงยศกลับมายืนเป็นตำแหน่งตัวหลักอีกครั้งหนึ่งหลังจากช่วงที่แล้วนะครับความมั่นใจหายไปก็พักนะให้กับคนอื่นได้ลงนะวันนี้เธอกลับมาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเจอกับขุนพลอิตาลีนะที่ต้องบอกว่านี่แหละคือทีมที่เป็นอันดับหนึ่งของ World Ranking ครับนี่คืออันดับหนึ่งของโลกและสถานการณ์ของไทยในตอนนี้ใน VNL ไม่ค่อยสู้ดีนักด้วยนะเพราะว่าไปอยู่ท้ายตารางนะไทยอยู่อันดับที่15ขณะที่ทีมหนีตกชั้นอย่างเกาหลีกลับกลายเป็นว่าพลิกบรมบทนะฮะด้วยการเอาชนะทีมกลางตารางอย่างแคนาดาไปได้เมื่อวานนี้ก็อุตลุดเลยนะทีมเกาหลีอัดทีมแคนาดา3-2 วันนี้ไทยต้องถีบตัวเองขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับรู้ว่าเจออิตาลียากครับแต่อย่างน้อยต้องมีเซตติดไม้ติดมือซึ่งเซตที่1เราโดนอิตาลีนะครับเล่นงานไปที่ 25-19 เกมเราต้องบอกว่าเริ่มได้อย่างสูสีนะฮะสู้กันคะแนนต่อคะแนนเลยทีเดียวผมชอบมากตั้งแต่แรกในลูกของพิมพิชยากกรำนะที่ตีอ้อมบล็อกนะสวยก็เห็นถึงมุมมองการโจมตีพิมพิชยาว่าลักษณะนี้แหละจะเป็นลักษณะที่ทำให้อิตาลีสั่นเครือได้เหมือนกันซึ่งไทยจะมีพวกลูกสูตรนะฮะหลายต่อหลายครั้งที่เป็นการเข้าทำที่สวยงามมากๆนะมันจะมีคนเป็นตัวจบนะอย่างเช่นวริศราศรีทาเลิศอย่างเงี้ยกดสูตรหลอกหายเลยนะหลายครั้งมากที่เราทำแบบนั้นคือเราเริ่มต้นดีในช่วงแรกนะได้ลูก monster block ของทัดดาวช่วยกันกับ3เมตรของวริศราถือว่าทำอิตาลีเนี่ยปั่นป่วนได้อิตาลีก็มาเริ่มฉีกห่างในแต้มที่8นะครับเวลาที่อีโกนูขึ้นเนี่ยคือต้องทำใจไว้รอเลยเพราะว่านอกจากตัวสูงแล้วนะครับยังมีมุมมองให้เขาได้เลือกมากมายคือเลือกมุมตีได้เลยหลายครั้งหลายจังหวะซึ่งก็อิจฉานะผู้เล่นตัวสูงแล้วก็แกร่งแบบนี้เราต้องหามาเสริมบารมีบ้างเพราะโคตรได้เปรียบจริงๆฮะโดดขึ้นก็เห็นแล้วว่ามุมมองมีอะไรบ้างบางลูกเลือกที่จะหยอดบางลูกเลือกที่จะหวดหนักได้นะซึ่งเรารับมือยากจริงๆกับจุดนี้ของเขาแต่คะแนนก็มาฉีกห่างนะครับเป็น10-15เราก็ต้องใช้บอลสูตรเข้าสู้มากขึ้นซึ่งลักษณะแบบนี้ถ้าเราทำบ่อยๆเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่าเขาเป๋แต่ทางอิตาลีรักษาระยะห่างเรื่อยๆนะครับต่อให้เสียยังไงแต้มกับไทยก็ยังห่างกันเป็น 4-5 แต้มอยู่ดีนะของเราก็ได้ปรับเอาธนัชชานะฮะเติมเรื่องของพลังลงมาสู้บ้างธนัชชาณัฐนิชานะสลับเอาพรพันธ์ไปพักบ้างเพราะเขาก็สเกลนะฮะมือเซตของเรามาพอสมควรนะอย่างช่วงแรกเนี่ยบอลเร็วหัวเสาคือจับหมดและสำคัญนะฮะลิเบโร่ของเรามีปัญหากับบอลแรกคือ ตามรับไม่ค่อยได้นะฮะหัวเสาเข้ามาช่วยนั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงต้องกดสูตรเพราะเขาดักเรื่องของบอลเร็วแล้วก็ทีมหัวเสาหมดเลย สุดท้ายจอดไปที่ 25-19 ถือว่าไม่ค่อยห่างนะครับแต่ต้องพยายามไต่ไประดับ 20 แต้มทีนี้มาต่อกันที่เซตที่2นะครับเซตที่2เป็นเซตที่เราเริ่มต้นได้ดีโดยเฉพาะช่วงเริ่มต้นเนี่ยยังเพียวอัชราพรคงยศนะฮะเริ่มที่จะตั้งหลักได้3 เมตรก็มานะครับก่อนนั้นเห็นแววแล้วตีแก้ก็ทำดีนะยิ่งเห็นลูก3 เมตรกลางของเธอนี่ ตะโกนเลยนะตอนนั้นเพียวกลับมาแล้วคือ หลังๆเราจะไม่ค่อยได้เห็นนะฮะลักษณะ3 เมตรของเพียวอัชราพรแต่นั่นคือหนึ่งใน signature ที่เขาทำได้ค่อนข้างดีนะในช่วงเวลาที่ผ่านมาวันนี้ก็ได้เห็นเขาทำสิ่งนั้นนะคะแนนของเราก็ไล่เบียดเขาแต้มต่อแต้มเขาก็แบบเน้นนะครับจี้หัวเสาเราแต่ยังถือว่าช่วยการประคับประคองได้ดีคะแนนจะมาห่างก็ในช่วงแต้มที่15นะครับเขาก็ห่างออกไป15-13 คือบล็อกเขาเริ่มทำงานเขาสลัดหลุดได้แล้วจากแบบว่าเบียดกันแต้มต่อแต้มมาจนโค้ชออสนี่ขอเวลานอกนะแถมกลับมายังโดน ace อีกอันนี้คือนิ่งเลยเพราะว่าเป็นลูก ace แบบที่มันออกแบบกระจอดล็อตนะฮะนิดๆใครจะไปรับนะกว่าจะไล่มาได้ก็ปาเขาฉีกไปที่4คะแนนแล้ว ในช่วงนั้นก็ยังเป็นอัชราพรคงยศนะฮะอาจจะรับหลุดเองบ้างนะฮะแต่เป็นคนที่สร้างสรรค์เกมรุกตลอดเวลานะถ้าในเพียวในร่างนี้บวกกับชัชชุออนนะครับทีมจะดีกว่านี้แต่ก่อนคือช่วงก่อนๆวีคก่อนคือเพียวก็ดู drop จริงๆนะอันนี้พูดกันตามความจริงแต่อันนี้ก็เห็นว่าเริ่มมีความมั่นใจขึ้นนะจนแบบว่าฝั่งของอิตาลีเริ่มที่จะเบรกเกมเพราะว่าไทยขึ้นมาถึง20แต้มนะก็มีระหว่างทางก็จะเปลี่ยนแก๊งธนชาลงไปนะณัฐนิชาแป๊บๆนะแต่ท้ายก็สุดที่20แต้มก็ตามที่คาดการเอาไว้ถ้าดีดขึ้นมา20แต้มจะดูดีขึ้นมาเยอะกับเบอร์หนึ่งของโลก คือเป็นเซตที่พี่เพียวมาแต่กลับกลายเป็นวริศรานะที่เงียบหายไปเกมบุกขึ้นไม่ได้นะคือถ้าแบบ balance ดีกว่านี้วริศราต้องช่วยเข้าทำเหมือนกับเซตที่1ส่วนทางด้านของลิเบโร่เรานะก็เริ่มที่จะทรงๆตัวขึ้นมาได้บ้างไม่ได้บ้างมันก็เลยเป็นเกมที่แบบกักๆนะในเซตนี้มันมีห่วงเวลาที่เราไปทับตำแหน่งกันด้วยเซตนี้จึงตัดสินว่าให้เพียวอัชราพรโดดเด่นที่สุดเพราะสถิติก็ค่อนข้างชี้ชัดนะครับว่าการโจมตีเยอะที่สุดถามว่าสิ่งที่คาดหวังคืออะไรสิ่งที่คาดหวังก็คือรอบนี้ไม่ใช่แต้มที่มากขึ้นแต่ต้องการผู้เล่นหลายคนเข้ามาสอดประสานนะซึ่งแน่นอนโค้ชออสก็คิดเหมือนกันกับเรานะครับคนที่หายไปเลยคือน้องยูฟ่าดนพรนะครับน่าจะคิดว่าเป็นเรื่องของขวัญและกำลังใจมากกว่าของยูฟ่าดนพรเพราะว่าน้องเองดู สภาพจิตใจเรียกได้ว่าไม่ค่อยดีเลยดีกว่าโค้ชออน่าจะมองถึงจุดนี้คือน้องร้องไห้แล้วก็เฝ้าโทษตัวเองว่าน่าจะทำได้ดีกว่านั้นในจังหวะนั้นในจังหวะนี้อะไรเงี้ยนะครับก็เพิ่งลงมาในช่วงเซตที่3ก็มีทำแต้มได้นะฮะแต้มที่4ก็สวยนะฮะตบปันหนีตัวบล็อกแล้วก็ลงเต็มๆเลยนะก็ได้เห็นรอยยิ้มอีกครั้งแต่หลังจากนั้นน้องก็เสิร์ฟเสียอัดเน็ตไปเองนะฮะหลังจากนั้นฝั่งอิตาลีเห็นก็เลยไปจี้ใส่น้องแต่ประคองตัวอยู่ได้แล้วก็โค้ชออสก็ไว้ใจนะให้เขายืนยาวอยู่เหมือนกันนะคนที่ออกไปเนี่ยกลับเป็นอัชราพรคงยศนะที่โดดเด่นใน2เซตที่ผ่านมาเป็น top score มันเป็นเรื่องปกตินะผมมุมมองผมเพราะว่าเขาตั้งใจปิดอัชราพรอยู่แล้วเขาก็โยนโจทย์ไปให้อัชราพรรับมือเลยนี่แหละคือปัญหาทีนี้พออัชราพรเกมเริ่มมาหลายคนไม่มาด้วยทีนี้มันก็เลยกลายเป็นหัวเดียวกระเทียมลีบอีกแล้วสุดท้ายนะฮะเราด้อยกว่า2เซตก่อนหน้านะจบที่18-25ก็เห็นได้ชัดนะครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่ผมทำคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าก็คือเรื่องของขวัญและกำลังใจสำคัญเห็นยูฟ่าร้องไห้แล้วผมรู้สึกว่ามันต้องการการกระตุ้นกันอีกสำหรับทีมของเราวันนี้ฟอร์มของน้องก็ drop ลงไปชัดมากจริงๆที่ลงมานะครับออมสินก็ถือว่าใช้ได้เกมรับดีนะเปิดบอลสวยก็น่าสนใจในการที่จะเห็นการเสริมจุดด้อยของเรามากขึ้นนะครับแต่ที่ต้องชมวันนี้แม้ว่าอาจจะมีผิดพลาดบ้างอะไรบ้างแต่ฟอร์มเริ่มจะกลับมานั่นคือเพียวอัชราพรคงยศนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมเห็นในเกมนี้ส่วนท่านเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะวันนี้ไทยก็แพ้0-3ต่ออันดับ1ของโลกตามคาดก็อยู่อันดับ15ต่อไปนะครับก็ต้องลุ้นทีมอื่นด้วยให้ร่วงนะฮะไม่งั้นต้องหนีตกชั้นอุตลุดสุดเหวี่ยงอย่างแน่นอนเอาไว้คุยกันเกมใหม่วันนี้ลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า